ทุกคนที่เปิดประตูเข้ามา จะได้เจอรอยยิ้มของเรา
ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาว จะมีรอยยิ้มที่แสนจริงใจ
ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่นะครับสิ่งที่ทำให้ผมมีความรู้สึก ที่ดีมีความสุขนะครับแล้วก็ยิ้มได้กับการทำงานก็คือวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ซึ่งมีลักษณะของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับ ตลอด สามสิบหก ปีที่ผมทำงานอยู่ที่นี่นะครับผมก็ รู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันหมดเร็วมากแล้วก็สนุกในการทำงานนะครับ เอ่อเห็นพี่ๆเพื่อนๆดูแลพนักงานทุกระดับนะครับ เอ่ออย่างเป็นกันเองให้ความสนิทสนม ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น วัฒนธรรมองค์กรแล้วก็เป็น สิ่งที่ เหมือนกับเอกลักษณ์ของธนาคารกสิกรไทย จึงอยากจะฝากน้องๆนะครับสืบสานเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมขององค์กรนะครับเพื่อให้ ทุกอย่างหรือทุกสิ่ง ในระหว่างการทำงานเนี่ยมีแต่รอยยิ้มนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ ความก้าวหน้าให้กับธนาคารต่อไป